สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวของเราจะพามาทำพริกหยวกยัดไส้ไก่ทรงเครื่องนะคะ เราก็จะใช้เนื้อไก่บด ขั้นตอนแรกเราก็จะมาแกะเอาเม็ดของพริกออกก่อน แกะออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดอย่างดี พริกหยวกของเราก็จะเม็ดอวบๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยเผ็ดมาก ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงเนื้อไก่บดกัน เราจะปรุงแบบง่ายๆนะคะ ก็จะใส่พริกไทยแล้วก็ซอสฝาเขียวลงไป แล้วก็ใส่รสดีเล็กน้อย ใส่เครื่องปรุงแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นอาหารสุขภาพ เราจะไม่ทำรสเค็มมาก คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำไก่ของเราที่คลุกไว้นะคะ เราก็จะนำไปยัดไส้ลงในพริกกันแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่ง หม้อของเราก็กำลังเดือดนะคะ เราก็จะจัดเรียงวางไว้กันแบบนี้ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้านาที
ปิดฝาไว้นะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีเรามาเปิดดูหน้าตาก็จะประมาณนี้
พริกหยวกยัดไส้อกไก่ทรงเครื่องของเราน่าทานมากๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเรียงวางไว้ในจานกันแบบนี้เลยค่ะ การปรุงของเราก็ทำออกมาพอดีแล้วนะคะ หรือจะทานคู่กับน้ำจิ้มก็ได้ ใครชอบเมนูนี้ก็แวะมาทานด้วยกันนะคะ ขอบอกอร่อยมาก